สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับวันนี้ ขอนำเสนอนะครับ ว่าเพื่อนๆได้หุ้นมาแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อราคาไหนดีแล้วก็ควรจะซื้อวันไหนดีนะครับผมเสนอไว้ให้เพื่อนๆพิจารณา3ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นที่1ก็คือเป้าหมาย ในการลงทุนหุ้นตัวนั้นของเพื่อนๆเนี่ย มีว่าอย่างไรบ้างเอาให้ชัดเจนเลยนะครับ1ก็คือ เพื่อนๆนะจะลงทุนในหุ้นตัวนั้นเนี่ย ระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับ ประการที่2ก็คือเป้าหมายในเชิงของอัตราเงินปันผลตอบแทนหรือปันผล แล้วนะครับ เราอาจจะได้ส่วนต่างราคานี้ก็คือเป้าหมายผลตอบแทนนั่นเองนะครับว่า ระยะยาวจะได้ประมาณเท่าไหร่ระยะสั้นประมาณเท่าไหร่นะครับ ประการที่2ก็คือเราคำนวณอย่างไรว่าระยะสั้นเนี่ยก็คือ เรา คำนวณผลตอบแทนออกมาแล้วจะได้เท่าไหร่ ระยะยาวจะได้เท่าไหร่นะครับประการสุดท้ายก็คือเราจะใช้กลยุทธ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวนั้นถ้าเป็นระยะยาวอาจจะเป็น DCA นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นระยะสั้นนะครับอาจจะใช้กลยุทธ์ arbitrage นะครับการค้ากำไรส่วนต่าง นะครับอันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างหุ้น KAMART นะครับหุ้น KAMART เนี่ยอย่างผมมองก็มองว่าหุ้นตัวนี้ไม่สามารถที่จะลงทุนระยะยาวได้โดยเฉพาะ DCA นะครับ นับจากวันนี้นะครับก็คือเขา ประกาศจ่ายปันผล นะครับขึ้น XD เนี่ยวันที่10พฤษภานะครับเขาปันผลเป็น2ประเภทก็คือเงินสดปันผลอยู่ที่ประมาณ11สตางค์นิดๆนะครับแล้วก็หุ้นปันผลที่5ต่อ1คิดเป็นอัตราปันผลตอบแทนอยู่ที่ 20% เพื่อนๆคิดว่าเยอะไหมครับ แล้วเขาจะจ่ายปันผลเนี่ยวันที่24พฤษภา แล้วถ้าผมกำหนดกลยุทธ์ล่ะ ผมก็จะมองว่าอ๋อตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะค้ากำไรส่วนต่างได้โดยที่หวังผลแค่ 10% นะครับถ้าได้เยอะกว่าก็ถือว่าเป็นโบนัสถ้าได้น้อยกว่าก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ แล้วก็มองว่าไม่เหมาะอย่างยิ่งในการลงทุนระยะยาวเพราะมองว่าตั้งแต่วันที่10พฤษภาขึ้นไปจะเจอ dilution effect นะครับก็คือราคาเนี่ยจะรูดลงรูดลงเผลอๆอาจจะต่ำ10บาทด้วยจากณตอนนี้14บาท อย่างเขาปันผล 20% อย่างเงี้ยนะครับถามว่าเพื่อนๆถ้าซื้อในราคา14บาท40สตางค์เนี่ย เพื่อนๆต้นทุนราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆก็เอา14บาทเนี่ยนะครับ 40 สตางค์เนี่ยคูณด้วย 500 หุ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะใช้ทุนในการซื้อ 500 หุ้นอยู่ที่ประมาณ 7,200 บาท อันนี้ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ VAT ต่างๆ แล้วคราวนี้ เพื่อนๆก็ จะได้มานะครับ100 หุ้น เพื่อนๆก็เอา 7,200 หาร 600 นะครับ หมายความว่าต้นทุนของเพื่อนๆเนี่ยคามาดเนี่ยหรือเคมาดคามาดจำกัดมหาชนเนี่ย จะอยู่ที่ 12 บาท ซึ่งเพื่อนเข้าซื้อที่ 14 บาท 40 สตางค์ณตอนนี้นะครับ นี่คือเห็นกำไรตั้งแต่ซื้อเลยว่าซื้อปุ๊บเนี่ยมีกำไรอยู่ในมือทันที2บาท40 สตางค์นะครับ อันนี้ก็ต้องดูบวกลบนะครับ ก่อนวันขึ้น XD ว่าราคาจะขึ้นไปไหมหรือลงมาเท่าไหร่ นะครับ ถ้าลงมานะครับ ต้นทุนของเราก็ นะครับจะ อยู่ที่ 12 บาทนะครับ ถ้าขึ้นไปต้นทุนของเราอยู่ที่ 12 บาท เวลาเจอ dilution effect สมมุติว่าเราเจอ dilution effect อยู่ที่บาท 40 นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ที่ 13 บาท เราก็จะมีกำไรนะครับต่อหุ้นอยู่ที่ 1 บาทต่อหุ้น อย่างเราลงทุนไปเมื่อกี้500 หุ้นใช่ไหมครับ เราก็จะได้กำไร 600 บาท เพราะเขาแถมมาให้อีก 100 หุ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วผมคิดว่าอัตราเงินปันผลตอบแทน ระยะสั้นเนี่ยเราอยู่ในมือก่อน 20% โดยประมาณเนี่ย โดยการปันผลหลักฐานอยู่ตรงนี้นะครับว่า 20% เอามาจากไหนเนี่ย เสร็จแล้วเวลาเจอ dilution effect เนี่ยด้วยอัตราเงินปันผลตอบแทนอย่างเงี้ย ผมฟันธงละว่าผมจะไม่ลงทุนระยะยาว ในหุ้นคามาดอย่างเงี้ย ผมจะต้องลงทุนในระยะสั้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องมากำหนดว่าอ๋อเราจะแบ่งเงินทุนออกเป็นกี่ก้อนนะครับ อย่างเช่นเรามี 100% เนี่ยเราอาจจะเทรดหุ้นแนว arbitrage เนี่ยไม่เกิน 30% นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณาว่าเอ๊ะนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ เรื่องของเวลาเนี่ยเราลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ แล้วเป้าหมายผลตอบแทนระยะสั้นเราได้เท่าไหร่นะครับ ระยะยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเนี้ยผมมองว่าเป็นระยะสั้นนะครับ แล้วก็เราคำนวณอย่างไร ก็เอาเงินปันผลเนี่ยหารนะครับด้วยราคา อย่างเนี้ย1หารด้วย5นะครับ ก็คือ 20% นั่นเองนะครับ 20% แล้วคราวนี้ก็ เราคำนวณได้แล้ว เราจะใช้กลยุทธ์อะไร อย่างผมใช้กลยุทธ์นะครับ ได้กำไรตั้งแต่ซื้ออย่างนี้เป็นต้น ออกแนว arbitrage นะครับ วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนพิจารณาอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ เพราะว่าเราได้หุ้นมาแล้วเยอะแยะบางทีได้หุ้นมาจากกูรูคนน้นเว็บนี้เราหรือเราคิดเองเนี่ยเป็น 10 ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะซื้อนะครับ เราจะซื้อราคาไหน เราจะซื้อวันไหน อย่างผมมองว่าโอเค ไม่เกิน 14 บาท 50 สตางค์นะครับ ถ้าเกินกว่านี้ไปเราไม่เก็บอย่างนี้ หรือเราอาจจะมองว่าถ้าต่ำกว่า 14 บาท ตั้งแต่ 14 บาทลงไปเราค่อยเก็บอย่างนี้ถ้าเกิน 14 บาทเราไม่เก็บหุ้นตัวนี้อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือถ้าวันไหนราคาอยู่ในระดับนะครับ 14 บาท 14 บาทลงไป 13 บาทกว่าเนี่ยนะครับก่อนวันขึ้นเครื่อง XD เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยเราก็สามารถเก็บวันนั้นได้เห็นไหมครับเราก็ตีกรอบราคาที่เราจะเข้าซื้อและ กรอบราคาเนี่ยมันก็จะไปกำหนดว่าเอ๊ะวันไหนถ้ามันลงมาประมาณนี้เราถึงซื้อถ้ามันเกินนี้เราไม่ซื้อเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเราควรจะซื้อราคาไหนและเวลาไหนนะครับวันไหนแล้วก็ผลตอบแทนเราจะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้เราต้องเอาเรื่องของผลตอบแทนนะครับ วันเวลาที่จะซื้อและก็ราคาที่จะซื้อเนี่ยมามิกกันนะครับก็คือการลงทุนในหุ้นนะครับไม่ว่าทุกประเภทเนี่ย เราจะต้องไม่ใช้ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับหรือข้อมูลเดียวโดดๆนะครับอันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณานะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้ไตร่ตรองให้ดีขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ